รรยากาศคือดีแต่ยามมื้อแลง นี่บ่มองนางเฮาสุภัตตาน้ำบ่ทันอาบจักคน
หิวแห้ง
เสียงก็บ่มีพี่น้อง
แค่ไปกินข้าวแต่เมื่อคืนดิ
ป๊าดโธ่ พ่อปานกันล่ะนี่ก็หัวแต่ตื่น พระเอกกอบมาว่าจังไดอาบน้ำไปนี่ แล้วเลย คือกันคือกัน
แต่ว่าอาบแล้วแต่ว่าใส่ชุดเก่าผมไม่ได้สระ
เออ <laughs> โอ้เสียงแหบบ่เลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อเมื่อคืนนี่นะครับที่เขามาเบิ่งไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นหน้าเวที
คุณมาเลยออนไลน์ด้วยนะคะ
นะครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วย
พี่ไซมอนนะคะ
พี่ไซมอนนะครับ พี่ พี่สาวต่างแดนด้วยนะครับเอื่อยฮักนะครับพี่ดารินพี่โมบิลนะครับของจันหลอย นะครับ ที่เพิ่นว่าท่านลืมท่านป๋านะครับพ่อใดนี่ล่ะ
พอได้กินข้าว
พ่อได้กินข้าวหมูกระทะ <laughs> หัวละเท่าไหร่นี่
วันละสิบเก้าร้อยสิบเก้า
อ๋อร้อยสิบเก้า <coughs> ร้อยสิบเก้า โอ้บอกหอยสดตัวนี้
อ้าวหรือว่ามันมีหลายอย่างกัน
<coughs> สลับ
บอกให้กิ๊บกี้ครับบอกให้กิ๊บกี้
หรอ
สลับแม่บัวคำอยู่ไสล่ะ
คือเราไปตำบักหุ่ง คือถ้าเราไปตำบักหุ่ง
โอ้ยมามากินหมูกระทะไปตำบักหุ่งเอามาใหญ่นี่คือเป็นจังซี่บัด
อาหารรับด้วยตรงนี้ปลาแดก
โอ้ตำบักหุ่งโป๊ะๆอยู่บน
ตรงนี้ปลาแดก
เด้อขาดบ่ได้เอา โอ้ยสะเบือสะเบิงสะเบิงสะเบิงน่ะเด้
จนเหลืองจนเหลือง
มาพี่น้องมาเด้อครับขออนุญาตบาดคำ กินร้อนๆจะได้เตือมันอันนี้มีแห้งคอ นะครับเมื่อคืนนี่ตากน้ำหมอก ใส่เสียง อันนี้เสียงร้องเสียงรำกับบ่ปานใดดอกนะครับ เมื่อคืนนี่จักเป็นจังไดแหน่บุพี่น้องผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดคอมเมนต์มาเล่นนำกันได้เด้อครับเด้อ
คอมเมนต์ได้ด้วยจ้าอันจะไปแก้ไข
เออ ดีดีอันนี้ยังก็ให้จะฟ้าว่าดีจะฟ้าตีหยังก็บ่ว่า
หายพอสีดีเปล่าว่า
เออเออเออ มันเป็นมื้อแรกชุดละหกในจังน้อยพี่น้องนะครับขอออกตัว
ซ่อมซ่อมสองหมื่นสามสองหมื่นเนาะ
ขอออกตัวขอโทษขออภัยพี่น้องนำ
ต้องออกตัว
เนาะแม่ เป็นผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะเมื่อคืนเนาะ
แม่นค่ะ
มันมันจ่อ
ขอโทษเด้อหาเจอผิดพลาด
ครับอาจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
เพราะว่ามันเป็นตำบักหุ่งตำเจียว
ส่งกำลังใจก่อน
อืมขอบคุณกำลังใจล่ะพี่น้องผู้เบิ่งไลฟ์สด
อ๋อแม่บอกพริกอยู่นั่นก็มีดิ
มันก็ชุดละหกแน่ละล่ะหน้าเวทีก็ดีเอา
บอกพริกกับกระเทียม อยู่ในตลาดอัน
นี่นะครับพี่น้องครับ กล้องข่อยเศร้าอ้วนแล้วไป <laughs> ยังอ้วนคือเก่าอยู่
ก่อนนี้เป็น
สี่คนครับพี่น้องว่านำกันมาเนี่ย
อ้วนอยู่ตีพระนาไปข้ามมาอ้วนอยู่
แม่ค้ำเจ้าคือแต่งตัวคือคาราบาวแต่แม่
อันว่าอย่าตาย
ว่าแม่นสาผมไม่ได้ยันควรถือเลยอันเอา
หน้ามันสิเหลี่ยม
โอ้แต่งตัวเป็นคาราบาวไหมยายค้ำ
สา คาราเบล คาราเบล
ตั้งเอกหน่อย ตั้งเอกหน่อยข่อยแต่งตัวคือคาราบาว
คาราเบล
อามาจินไอ้ หมูจุ่มน้ำกันจ้า
ว่าที่ไล่สดกับบ่กล้าไล่ดอกย่านก็จะเปิดเพลงย่านเสียงมันเข้า
บ่มีเพียงเลย
ถ่ายคลิปเอา
คือนี่เพิ่นบ่มีเพียง
บ่แบตข่อยบ่หลายข่อยบ่ได้การไว้
เอาวางก่อน
ค่าแต่นอน แต่พี่น้องเพิ่นอยากคุยนำสดๆน่ะนะ
เออ
เฮาก็เลยบ่ได้คุยกับเพิ่นเลย
ให้เพิ่นคอมเมนต์ได้แม่ไลฟ์สดให้เพิ่นคอมเมนต์ได้แม่
ก็ยังว่าขากล้องก็บ่ได้เอามานี่
ไม่มีแมงกะพรุนเลยเนาะ
นี่ล่ะหมูกระทะกับพี่น้องกินได้แต่ซ้ำนี่ล่ะปลาหมึกกับอันอิหยังนี่สามสิบขีดงัวนี่ล่ะ
อิ่มจะจับบัดแจบไปจั่งซั้นล่ะอิ่มแล้วก็เซา
กันว่า กันว่ามากินหมูเอ้าอิ่มแล้วก็เศร้าเถอะ
เอาไปใส่ละ
<laughs>
อิ่มแล้วสิเคี้ยวเอื้องคืองัวนั่นก็บ่แม่นแล้วเว้ย
กินมาจับมาแจบละเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยกินมาจับมาแจบอิ่มแล้วก็เซา
อิ่มแล้วก็เศร้าพะนะ บ่ได้เคี้ยวเอื้องคืองัวดอกนะอิ่มแล้วก็เศร้าล่ะ ปาดขอตักมาจนล้น มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับ
มื้อนี้ก็สิพิเศษแหน่แต่ว่ามื้ออื่นก็กลับไปกินตำบักหุ่งคือเก่า
มาเด้อเอื้อย เด้อสิไปจังไดมาจังไดอยู่สำนักงาน
อืม
ไปได้แก้เมื่อย
ก่อนติเฮา อยู่สำนักงานก่อนติเฮา
ก็สิอยู่สำนักงานตัวสิไปรถความรถเพิ่นแหมบ่มีรถแหม
ภาคเด็ด
จนฮอดวันที่ยี่สิบห้า
มันบ่สุกง่ายดอก
ใช่แม่น
แม่แก้ว
ยี่สิบห้านี่คือ
มันไม่มีเตาเนี่ย
เดินทางแต่เช้าบ่หรือจังได
ความรถบ้านล่ะ
บ่
มันมื้องานเดียวมันบ่คุ้มน้ำมัน
วันที่ยี่สิบห้าเราทำการแสดงกันที่ จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็มีคนเติมน้ำมันให้ก็สิเอารถไปอยู่
นะครับพี่น้อง ป้าดตัว
ถูกต้อง
ผู้ใดเนาะสิเติมน้ำมันให้เนาะถ้ามีคนเติมน้ำมันให้เสียรถไปอยู่บ่
หาสปอนเซอร์
แต่ว่าข่อยเอาไปนำสู่งานรถ ข่อยขาดรถบ่ได้ ข่อยขาดรถบ่ได้
ยามใดสะดวกเลยเนาะยามใด
ถ้าอยู่แห้งไหว
ไปหลายคนเอานี่แหละ
ขับรถละเมื่อยบ่ไหว
ไปหลายคนเอาเอารถไปนำ
คนมักเมา
วันนี้อาจสิพ่อใหญ่โจไปนำ พ่อใหญ่โจจันสูง
แต่พวกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ซี่
ไฟไม่ใช่สูงเลยครับ
ไปพ่อใหญ่สูงครับบัดนี้ ขากล่องก็บ่ได้มาพี่น้องเลยถือเอาเด้อนะครับ มันบ่มีคลิปสิถ่ายมื้อนี้นอนหัวกระตื่นก็เลยว่าเอาในเมื่อมากินหมูกระทะแล้วก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำ นะครับพอได้ส่งงาน
อุ๊ยหอยสวยมากเลย
มาเด้อจ้า
หอยแบบ
บ่แม่นหยังนี่
มาเด้อ
อยากกินอยู่แต่ว่าห่างอยากถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ก็คือว่าพอได้คลิปส่งงานแรง
ต้องการบ้านได้มาก
ส่งการบ้านพอได้มียอดเหรียญเรียนนะจักหน่อย
ว่าทะเลอันนั้นนี้
มันสิสิ้นเดือนแล้วนะครับยอดเหรียญ พอได้จวดจาด นะครับ
เอาแช่ไปก่อนไหนมันนั่นเปลือกมันนั่นออก
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้ก็พากันมากินหมูกระทะนี่ล่ะ
หอยสดมากอ่ะ หอยสด
มาเด้อจ้า
ตื่นขึ้นมาจากทำการแสดงเมื่อคืนนี่สอดแจ้งผู้ใดก็เสียงมือเพิ่นแล้วล่ะ
<laughs> หมอกแห้งหมอกแห้งรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ยหมอก
เบิ่งแตหัวเหลื่อมได้ไหม
บ่
แห้ง
จ้าพี่น้อง
คิดอยากหยังเลยพอดีแม่ว่ามากินหมูกระทะผมก็เลยคิดเลยบัดนี้
เออ อืม ตอนแรกว่าท่านได้
บ่อยากกินข้าวกินน้ำเลยตื่นขึ้นมาซื่อๆอยู่
มันเมื่อย อยากโซนร้อนๆเนาะ
อยากสดร้อนๆที่แรกว่าจะต้มมาม่าก็โอ้ยเบื่อละมาม่าก็ดี
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ให้ได้กินแซ่บๆแหน่
เออ
จักเที่ยแน่ติ
เออหาเงินปัวเจ้าของแม่นบ่
ก็จังผู้เฒ่าว่าอันแพงในเด้อเงินคำกับแก้วลูกเอ้ยได้มาแล้วว่าแต่ก็แพงอยู่แม่สนุก
โกดังตั้งเป็นเดือนเนาะ
อืม
เอ้า
สวงไปเปิดวงแล้วบัดนี้
ตวงแล้ว
เอาถามกันดูตัวคนเปิดวงแล้วสวงไป
ตวงครับ ตวง
สวงแล้วถึงสิออกมาดีบ่ดีก็สวง
มัน
ว่า
อืม
ถ้าได้เปิด
จะได้เปิด
ตวงแล้ว
อือฮึ
บ่ได้กดดันแบบว่าหาผู้นั้นพ้องผู้นี้แหม
ปลดล็อกเจ้าของแล้ว
อืมอืม
มันกัด
เปิดวงแล้วสวงว่าสั่นพี่น้องครับแต่ละคนนะครับ
เราได้รู้
เพราะว่า
เราได้รู้การวางตัวของครกกระปุนแล้ว
เออเขาได้หู้แล้วว่า
แม่น
อีหยังเป็นอีหยังแล้วบัด
ใช่
แล้วฟังไลฟ์สดมันมีการแก้อะไร
บัดนี้ครับเมื่อคืนไปเบิ่งไลฟ์สดของข่อยก็ดีอยู่พี่น้องเบิ่งไลฟ์สดคอมเมนต์ย้อนหลังดีอยู่ทีมตลกกะ
ของหนู ของหนู
บ่มีดาบ่มีดราม่าปานใด
อ๋อของหนูเดี๋ยวของหนู
ทีมอื่นก็บ่มีดราม่าเนาะพวกเฮาเนาะดีดีดีนะครับหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ปีนี้ไม่มีดราม่า
ก็จะมีตำหนินิด ๆ หน่อย ๆ
เอออันนั้นบ่เป็นหยังอันนั้นเพิ่นเขาเอิ้นว่าติชมอันนั้นบ่แม่นดราม่าอันนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ
ของธรรมชาติ
ทุกคนก็สนับสนุนเราหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ดีมากเลยนะครับ จั่งใดก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง
หนูพันธุ์นิวเจน
ฝากติดตามต่อ ๆ ไปนะครับว่า อ่า มันจะเป็นแบบใดในรูปแบบไหนนะครับ จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ้มอย่าฟ้าวปานะครับ สำหรับ วางซี้ซะ
อืม
ฤดูกาลนี้เท่ากับว่าเป็นการเริ่ม เริ่มต้นนะครับ นับหนึ่งใหม่
ครับผม
จำ นับหนึ่งใหม่อีหลี
อืม
ฮ้ายก็อย่าฟ้าวตี
จริงๆ
ดีก็อย่าฟ้าวย้องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยไปก็
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งอีหลีครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะ
พ่อใหญ่โจดีใจหลายเมื่อคืนเว้ากัน
อืม
ดีใจยังว่าติตั้งแต่เปิดวงมามีเมื่อคืนเป็นประวัติศาสตร์คนหลายที่สุด
อืม อืม
พะนะ
อืม
แต่เปิดวงมาเมื่อคืนนี่คนหลายที่สุดหน้าเวทีว่าซั่นปกติบ่เคยหลายปานนี้จักเทื่อว่าซั่นดอก
เขาจะมาเบิ่งสุภัตตาเนาะ
บ่ก็จะมาเบิ่งนางเอก
เสียใจจ้ะ เขามาเบิ่งเกษม โอ้ บ่แม่น เปลี่ยนชื่อแล้ว
เกษมมากๆค่ะ
เกษมบ่มาแล้ว เป็นบิ๊กแพนแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นถึงบอกว่ายุคนี้เป็นยุคโซเชียล
อืม
บาดนี้ทั้งวงเฮาหัวหน้าวงเพิ่นก็เล่นโซเชียลบ่เป็น
อืม
นะครับอาจารย์ลอยกับพยายามถ่ายทอดลงโซเชียลพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเพื่อให้พี่น้องได้มาติดตามให้พี่น้องเขามาเบิ่งผลงานนะครับ
ตามตาม
แต่ว่าก็ยังดีเวลาเพิ่นเพิ่นทำการแสดงเพิ่นก็มีไลฟ์สดแต่ยี่สิบห้าสิมีไลฟ์สดบ่บุเพิ่นจะมีบ่ต้องถามแม่บุ๋มเบิ่งอีกถ้าไม่มีไลฟ์สดพี่น้องอาจารย์ลอยว่าสิจ้างทีมไลฟ์สดไปไลฟ์เองเลย
ถ่ายทอดเพจเราก็ได้ ถ่ายทอดในเพจเราอะ
ไม่ใช่คือกล้องใหญ่ไง
กล้องใหญ่แต่ว่าเพจเราไง
เพจเรานี่แหละ
ใช่
ก็ดีนะ
แต่ที่คุยกันไม่บุ๋มอยู่เนี่ย
เหมือนเหมือนแหละ
แล้วทีนี้ก็เลยก็จะหา เอฟ ซี ไงบอกว่าใครอยากเบิ่งไลฟ์สดพี่น้องซอยได้เด้ออาจารย์ลอยสิเป็นคนจ้างเองเออทีมอาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลเราก็ถามอยู่ข้าเจ้าสิไลฟ์เองก็ขอเพิ่นหรือว่าจะให้ไลฟ์เป็นเพจวงก็ได้แล้วก็อาจจะมีแบบว่าเฮาปักหมุด
อืม
ใช่ครับ
สนับสนุนหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ค่าบัตรแต่ว่าเป็นสนับสนุน
อืม
ค่ากาแฟ
นะสิเออนั่นแหละนะบ่แน่เด้อเธอพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งบ่วันที่ยี่สิบห้าเพิ่นเพิ่นอาจสิว่าเอาสิออกซอยกัน
แมน แมน
เออให้อาจารย์ลอยดำเนินการ
แต่ก่อนก็อย่างนี้แหละเริ่มเริ่มใหม่วงวงที่เขาอันเนี้ย
เนาะ เริ่ม ครับ
แม่น
อาจ
เราเริ่มต่อยอดเนาะเขาเรียกว่าเริ่มเป็นการเป็นการเริ่มต่อยอดเพราะว่าเรานับหนึ่งใหม่
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มาต่อยอดทุกอย่าง
ต้องถามแม่บุ๋มว่าคันงานใดเพิ่นบ่ได้ไล่แต่ว่าคันพี่น้องอยากเบิ่งให้ติดต่อมาทางจารย์หลอยเดี๋ยวจารย์หลอยสิจัดการให้นะครับอาจสิ
แม่บอกแก๊ส
เว้าง่ายๆคือคันงานออกออกงานปุ๊บคันบ่มีไลฟ์สดเทื่อพี่น้องทางไกลเพิ่นอยากเบิ่งก็ให้เพิ่นติดต่อมาหาผ่านจารย์หลอยจารย์หลอยก็สิสิหาทีมไลฟ์สดทีมไลฟ์สดไปไล่ให้นะครับเดี๋ยวจังว่ากันแผนนี่แต่ว่าวันที่ยี่สิบห้าบ่รู้ว่าเพิ่นสิมีทีมไลฟ์สดบ่คันมีก็บ่เป็นหยังคันบ่มีก็จังว่ากันพี่น้องนะครับหรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งก็ทักมาเด้อนะครับครับตะกี้ก็จังซี่ล่ะจารย์หลอยอันเพิ่นไลฟ์สดบ่คันบ่ไลฟ์อันหาทีมไลฟ์สดมาแหน่เดี๋ยวอ้ายออกให้จัก สองพัน อ้ายออกให้จักพันจังซี่แม่นตืมกันมาบัดนี้ก็ครบตัวนั้นตัวทีมไลฟ์สดเขาเจ้าก็เอาตัวใด เจ็ดพัน แปดพัน นึงนะครับประมาณนี้ล่ะนะครับเนาะ
คันคันบ่ไกลบ้านเพิ่นเพิ่นก็เอาบ่แพงเจ็ดพัน
แม่น หลายๆคนออกซอยกันตะกี้ เอฟ ซี เขาจะไปจังซั่นเด้แต่ว่าซุมื้อสิมีบ่แต่ว่าก็ลองถ้าลองเบิ่งนะครับเอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องกินก่อนสิบ่ทันหมู่ขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้วเขาอิ่มบ่แล้วเจ้าของท่านกินอยู่ถ่ายรูปแหน่ใช่ล่ะสุภัตตาเจ้าคือบังแต่ข่อยแต่หนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
อิ่มหมดแล้ว